ฮัลโหล
เออ
กูอัดแล้วนะ
เคเค เดี๋ยวนาทีเรียบร้อยเงียบ
เงียบพ่อมึงดิ
เว้ยมึงแม่งหยาบคายไว้เหี้ย
เสียงบักโอมมันเบาอ่ะ เอ้าแล้วบักโอมหายไปไหนอ่ะ
เอาโอมรูด
โอ้
ฮะหลุดอะไร
คุณจะกลับมาใช่ไหม
อะไรเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าแล้วไง
โอ้ยแม่งเอ้ยเร็วนั้นยังวิ่งใส่ผมเลย
โอ้ยวิ่ง
เลยรอดูเผื่อได้เข้าได้
มึงยังจะรออีก แล้วทำไงอ่ะ
เราก็โดดก่อน
สู้แค่ตาย นี่เสียงคีย์บอร์ดเข้าไมค์เต็มแน่เลยกูบอกเลย คนดูด่ากูแน่ กูก็จะด่าตัวเองด้วยตอนตัดคลิปอะโอ้ยกูแตก Help เฮ้ยหลังหลัง เออดี
ว้า ไอโอมมาเร็ว
ไอพี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วคิดว่ากูเล่นนานขนาดนั้นเลย
เอ้า
หวาย ไม่รู้ไปโกรธใครมา
นี่ไง อยู่กูนี่
ได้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  ไม่ไหวก็ถอย
โอ้ยเอ้ยปืนเหี้ยนี่ถ้าไม่ขึ้น scope คือจะไม่โดนใช่ไหมเนี่ย
หน้าประตูไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้พ่อ
แป๊บนึงปืนร้อน
ไป
หวาย
โอ้ยเอ้ยปืนไม่ร้อนแต่หัวกูร้อนไล่สัตว์โว้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่ขึ้น scope คือจะไม่โดนใช่ไหม โอ้ยมีมึงเอ้ย
เออ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย นี่มีค้อนด้วย
เฮ้ยไอโอมโอ้หล่อเท่ปะเออแฟรงค์เมื่อไหร่มันจะมีวะคือว่ามันก็ยิงแม่นอยู่นะ
เฮ้ย มึงถามกูมึงคือพูดหมาหมาอย่างนี้วะ
พี่ตาแม่งคม
กูได้อากิมโบมาวะ
เออขอให้โชคดี
โอ้ย
แฟรงค์อย่าตาย
โอ้ ย
แฟรงค์มาแล้ว
แม่งเอ้ย
อุ้ยกรอบม่วงอย่าหาทำ
ช่วยกูทีเอาฮิวมา
โอบโอบเกาหลีมาตัวเปล่าตัวเปล่า
โอ้
ทำไมมึงไม่ยิงมันอ่ะแฟรงค์
ยเอ้ยมันได้ปืนกลกูได้อากิมโบแม่งเล่นยากว่ะเหี้ยกูต้องเปลี่ยนตัวเล่นไหมเนี่ยกูเล่นตัวอะไรดีวะ
โอ้ย ไปเล่นตัวจ่อยก็ได้
งั้นกูเล่นมะกล้วยดีกว่า
บักอะไรวะ
มันเป็นกล้วยอ่ะ
กล้วยอะไรอ่ะ
อืม
เหลืองเลยอ่ะ
เออ
ไหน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 กล้วยกล้วย
นี่ไง
เฮ้ยกล้วยจริง
ไอ้เหี้ยลายกล้วยเลย
กล้วยจริง <laughs> ไม่ได้หลอก
เสื้อลายกล้วย
สวยเลย
มาลงรู
เอาอีกแล้วลงทีไรรอดทุกทีเลยนะ
ใครลงกับเรามาโดนเราต่อยวะเนี่ย
ดูหี
ว้าว
นี่ข้างหน้ากูปะ
เฮ้ยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังกูนี่แหละเอาเอากูตายอีกกูตายอีกรอบโอเคที่เดิมเลยสัตว์
โอ้ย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 
กูแตกอู้ โอเคกูรอด
ก็หากรอบแบบ เร็ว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  อุ้ยกลางเลย
ฮะมันพลาดแล้วที่จะมาเล่นกับอากิมโบ ฮ่าฮ่ามันเจอกูจุกหลอกไง
โอ้ เออดีลองมาเจอกูเนี่ย
ไหนอะ airdrop
ยาเกาะไป
เอ้ามีคนนี่ไง
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อฟ้าก่อฟ้า
ยาเกาะเหี้ยอะไร
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวไปแล้วหนึ่ง
พี่เลยตายห่า
โอ้ยหลัง โอ้ยโอ้ยหลังหลัง
โอ้ยคนนี้ไม่มีก่อแล้วไอโอมึงมาด่วนเลย
หลังสองตัว <laughs> ด่วนเลย
โอ้ ยเอ้ย
มันอ้วนอ่ะกูต้องทำใจมันกลางอ่ะตัวกลางอ่ะ
มิลานนะนะ มันยังอ้วนอีกเหรอกูต้องเล่นคนจ่อยขนาดไหนวะอันเนี้ยนะนี่
เฮ้ย
เห็น
คน
มี skin ด้วยเห
ไหม
ป่าบ้าใบ้มันแจกไม่ใช่เหรอ
รอ กูไม่มี
ใช่เหรอ
ไม่รู้กูได้ยังไงอ่ะกูมีเหรอ
มันเปิดได้ปะ
เอาล่ะว้า <laughs> เก็บ เฮ้ยมันใช้โยโหฮิวอ่ะ
ทุกคนปลอดภัย
เว้ยเอ้ยมึงเห็นไหมน่ะ
ว้าว
ตายเลย
เราสู้ได้เราสู้ได้งัดแม่งเลยตึกเดียวกับมันนี่แหละ
โอ้ตึกเราก็มี ตึกเรานี่แหละตึกเราตึก
ชิปหายละ
เรายังไหวอยู่
สับ
อุ้ยมันมีปืน
เราไม่มีต่อยมันต่อยมัน
มีปืนอุ้ย เย็ดแม่
อ่า
เฮ้ย
ไอ้กูดูรูปมึงกูไม่เห็นเหี้ยอะไรนอกจากตูดเลย
เดี๋ยวกูล้างเคลียร์ได้เพื่อน
เว้ย กูแห้งแล้ว
ฟบ โอ้
นี่มีหมุนหนึ่งที
เฮ้ยที่ไหนวะ
วิ่งไม่ได้นะ
คือมัน
ambush ambush
แจมแจมพี่เออ
อ่า
โอเคได้เวลาตายแล้ว
อุ้ย
เออ
<laughs>
ก็เอาได้ผมเป็นหมอพี่เอาไป
เฮ้ยคุยสองอันแล้ว
เฮ้ยกูโดนคุยเอ้ย
เอา
เฮ้ย
กูอีกแล้วเย็ดแม่กลับมาทีขอความช่วย
เพื่อนกูไอพี่กู
กำลังไปกำลังไป
เหลือ เร็ว
เออหนีมาพี่หนีมา
ไปแล้วนินจา
เออ
ตาย
ไก่
ไกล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 
คุยเอ้ยตัวอ้วนแล้วยังยิงไม่โดนอีกโง่ชิบหายกู
ยาก
ก็แตกก็แตกก็แตก
ในรถในรถ
ช่วยด้วย
โลจัด
ใกล้ๆอิทธิฤทธิ์ระวัง
อุ้ยมันชุบกันเสร็จแล้ว
คุยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยช่วยข้างหลังหน่อยข้างหลังไม่มีอะไร
มันโลมากมันโลมาก
โอ้ย
แล้ว
โอ้ย
เย็ดแม่ข้างหลังนะตรงไหนตรงไหนโอเคเจอละ
เอ้ย อุ้ยเข้าความอดทนมาด้วยดู
ห้าสิบห้า
โอ้ย มันโลแล้วเพื่อนจัดไปเออ ตัวหนึ่ง
เออ
ถอยมาถอยมาตรงนี้
มีหมอมีหมอเสียงเสียงเพื่อน
มาใกล้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย ตรงกลาง
มึงเอามันก่อน
กูไม่เห็น
โอ้ยยิงไม่โดน
มึงหนีไปเลยมึงหนีไปเลย
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
เออเออเออนั่นแหละ
โอ้ เขาอยากให้มึงไม่เบื่อไงเขาเลยทำแบบนี้
กูเบื่อสุดๆเลย
เฮ้ยคนตรงกลาง
มี่มึง
อ่ะ
กูรู้อยู่นะบอกขาออกเทนแม่งชักลูกซองมาโป้งกูตาย
เฮ้ยคาโก้ทองคาโก้ทอง
กระจอกบอกเจ๋ง
นู่นอยู่นู่นเฮ้ยมีคนมันจะไปเอาคาโก้กู
ไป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 ไม่ไม่ให้ไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงอยู่หลังกำแพง
ไว้ โอ้ยแม่
ขอม่วงแตก
เจ็บชิบหาย
เข้าไปดีกูไม่มีกระสุน
โอ้ยมี snipe ที่กูบวยใกล้วัว
กูมีกระสุนอยู่เก้านัดกูยังวิ่งเข้าไปซัดมันเลย
เว้ยโคตรโยนเกมเลยตัวแถวๆนี้นะ
เขาไม่เรียกว่าโยนเกมเขาเรียกว่าใจกล้า
เออใจ
อ่า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ได้
อ่า
ยิงช่วยอยู่
วิชานินจา
แทงออกมาอู้
โอ้ยมัน
ออกมา
ย
finish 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 finish
ออกมา โอ้ย
finish
แม่แบบนี้เรียกโยนเกม
เว้ยเอ้ยวัน
มึงรออะไรอ่ะ
วันที่แฟงโยนเกมไอ้สัส
มึงใส่มันดี
เฮ้ยมันโทเทม
โดเด้มเอาโดนของตัวเองอีกโคตรโง่เลยสัตว์
โอ้ยกูโดนอัด โอ้คุยกูไปแล้วไอ้สัส
เอาคุยนี่โยนกว่าอีกทิ้งเพื่อนเฉย
ไอ้โอมถอยก่อนไม่มีเกาะแล้ว
โอ้ยถอยไม่ได้แล้ว
ถอยเหี้ยอะไรมันถอยไม่ได้มึงไม่ช่วยเพื่อนนะ
อุ้ย หมดแล้วมั้งอุ้ย
อู้
มาเร็วมาเร็ว
เล่นกับควายเหี้ย
ไม่
มันต่อยผมอยู่มันไม่มันไม่จบสักทีอุ้ย
ไม่เป็นไรโอมพี่เข้าใจดี
เล่นกับควาย
โอ้ยลุก
พี่เข้าใจดี
เหรอวะ
ทำเหี้ยอะไร
พี่เข้าใจดี
เออมึงด่ามันดิโอม
โยนชิบหายเลยพวกเนี้ย
โยนเหี้ยอะไรมึงอะโยนกำไรมึงหนีไงมึงทำเหี้ยอะไรอีกเหลือแต่ไปตายแล้วไอ้สัตว์ ทำหาอะไรไม่ได้แล้ว
อ่าฮะวาย
กูไอ้กูบอกมึงแล้วไอ้โง่
อ่ะ
อย่างที่มาเขาผมยังตายแล้ว
ถ้าพวกมึงมาพร้อมกูนะตั้งแต่แรกนะ
โคตรโยนเลย
โยนเหี้ยอะไรก็บอกใส่มันใส่มัน ตัวละครกูปวดหูเลยมึงเห็นไหมเมื่อกี้
เก่งมากเพื่อน damage มึงได้แค่หกสิบกว่า
ก็กูมีอยู่เก้านัดไงถ้ากูมีสิบนัดกูจะได้เจ็ดสิบกว่า
พี่บัตรแล้ว
เฮ้ยเยอะเกินไอ้สัตว์
นี่มันชุดเกราะกระดูกใน The Forest นี่หว่า
มึงเคยเล่นด้วย
กูดู YouTube ไปเหี้ย
โอ้
มึงรู้จัก YouTube ป่ะ
ดูอย่างเดียวแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยดูไม่เคยดู
โคตรโง่ โคตรโง่
เป็นแต่หน้ามึงอะไอ้สวัสดิ์อุปาก
โคตรโง่
ชัดเอาลายเดิมๆไอ้สัตว์
นายเดิมก็ไปงานแล้ว
รูหีอีกแล้ว เฮ้ยใครมันบินเล่นน่ะนะ มึงสวดมนต์เหรอไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีคนจะลงลง
<laughs> โอ้ย
อุ้ย
เอามาดิ
มาดิสัตว์
ซัดมึงให้เฮ้ย
ไปลงช้ากว่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเด่นเดี๋ยวมันเด่นหวายกูหลบปืนกูหลบปืน
เฮ้ยกระสุนหมด
กูหลบ ปล่อยมันดิ กูดกูดกูดบรกูดบรดี
รันรันรัน เอ้าเมื่อกี้เน็ตกูแหลกเหรอ ตัวกูสไลด์เฉย เอ้า
ไปดิ มึงหลุดแล้ว
เอ้า กูวิ่งอยู่กับที่ เอ้า
แล้ว เอาแล้ว
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ไม่มึงวิ่งอยู่มึงวิ่งอยู่
ได้ยินได้ยิน
มึงวิ่งอยู่เพื่อน
กูเห็นในแมปมันหยุด
มึงยังขยับอยู่เพื่อน
เฮ้ยมีคนเพิ่งสู้กันไปนี่มันมีลมของอีหานี่แล้วก็มีแบ็คโฮ
อืม รูนอนใช่ ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ใช่
มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว อ่า
เดี๋ยวออฟเทน อุ้ยโกดเด้งอย่าหาทำ
ห้องตาย
ช่วยที
โอ้ย กอดเด้ง
อุ๊
โอ้ยพวกที่นี่มันคั่งไอ้ตอนพวกที่นี่มันคั่ง้
โอ ย โอ้
โอ้ยมันเป็นแชมป์ของที่นี่เหี้ย
มันสนุกตรงไหนวะ กูต้องสนุกตอนไหนวะเกมนี้ตอนที่กำลังร้องโหยหวนเวลาตายหรือเปล่าแปดสิบสองดาว
ใช่ มึงยิงเขาดี อย่าไปก้มหัวนะยิง
เอออย่าไปยอมมัน
มึงเล่นกับกูมึงคิดว่ากูยอมมันตอนไหนวะ
เอ๊ ตอนที่มึงเจอมันมึงยอมไปแล้ว
กูมีอยู่เก้านัดกูยังไม่เคยยอม <laughs> กูทำเต็มที่แล้วนะเว้ยเมื่อกี้
แป้งคนเดิมกูหายไปไหนแป้งคนที่ยิงเป็นแม่นหายไปไหนอ่ะ
คนเดิมคนเดิมกูเคยยิงแม่นที่ไหนวะเกมเฮียเนี่ย
เฮ้ยอย่างแหลกเลย เอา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 
เอาเอา
โอ้ยบั๊ก เกมที่เรารักไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันปั๊มอยู่ไหนวะเฮ้ยปั๊มอย่างเร็วเลย โอ้ย
เอา
ปิดไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยมาแล้ว
รอดูอยู่
อุ้ยอติเฮ้ยไม่ใช่ skill กอแดง
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โดนระเบิดกูโดนระเบิดกู ก่อม่วง โอ้ยกอดทองก่อม่วงก่อ
โอ้ย
โอ
แดง
้
โอ้
รวมกันเป็นก่อเรนโบว์
นี่คืออะไรวะใช้อากิมโบอ่ะ
เออ แป้ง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 
โอ้ย
กูกลับไปเล่นบัตรฮาวดีกว่า ลงไปนัวด้วยซะหน่อยอะ ผมมาแล้วโบเอ้า
อุ้ย
เออกูลงมากูก็ยิงเลยเป็นไง
เออหมดตี้ไปสัตว์ผมเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เออ กูบอกว่าขดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัส
มีอะไรอะไร เฮ้ยเงียบดีเออให้ความเป็นส่วนตัวหน่อย
ส่วนคุยส่วนเหี้ยอะไร
ถ้าออส่วนเป็นของกินนะเพื่อน
พอส่วนพ่อมึงดิ
ควายไม่เคยเดียก
ไม่เคยมันเป็นยังไงวะ
มันก็คือแป้งตีกับที่อะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้อืม
แป้งตีกับพ่อมึงไง
โอ้ไอสัตว์ไอ้ยมึงออกเกมมาต่อยกูวะ มึงอ่านลง YouTube ไอ้สัตว์ต่อยยูทูบเบอร์หนึ่งร้อยซับ <laughs> มีกระสุนลูกซองไหมมีใครเล่นลูกซองไหม
ไม่มีไม่มี
มีกระสุนลูกซองไหม
อุ้ยเซนติเนล
อ๋อมีกระสุนลูกซองเลย
ไม่ม
นะกูดาวกระจายเพิ่มแล้วกันเออกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ี มึงก็เลิกถามสักทีดิวะ
กระสุนลูกซองอยู่ไหน
ไม่มึงดิรู้แล้วพ่อมึงอะมึงพูดแต่ปากแต่สมองไม่คิดเดี๋ยว อ้าวนั่นไงกูว่าแล้วกูลงละไอสัตว์
เฮ้ยโดนยิงเข้าเลือดกู
เล่นกันเลยเฮีย
ว้าวว้าวว้าวถังแม่งละ วางนี่ละ
เฮ้ยมันวิ่งหนีไปนู่นแล้วเราขึ้นมาข้างบนก่อนไหม ข้างใน ก่อม่วงครึ่ง
ก็เราไปก็เราไป
เฮ้ยฉี่มา
ก่อม่วงแตกก่อฟ้าก่อฟ้า
กับผมกับผม
โอเคโอเคปั๊มก่อน
ช่วยอม
กูขอปั๊มก่อน
กูยิงช่วยเออกูก็แม่นอยู่อะ
หมดแล้วล่ะ
ยังยังเยอะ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 
ล้มปะอม
เยอะ
โอ้ยโอ้ยเจอเจออือหืออีสัตว์
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
โอเค แต่มันยิงกูได้ โอเค
โอ้โง่โง่ถีบแม่งเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยซาดิสจัด มุมมองบุคคลที่สาม
เฮ้ยแบงค์
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ใจเย็นโอ้ยเหี้ยเอ้ยโคตรเจ็บเลยสัตว์เออโอ
แบงค์มันโรคจิต
โอ้ยสัตว์เอ้
ย
ย
โอมช่วยพวกกูหน่อย
มึงจะมาเหี้ยเลยนักหนา
เฮ้ยโอมข้างนอกข้างนอกไอ้โอมมีคนมา
อะไรอะไรอะไร เยอะไหมเยอะไหม
นี่ไง
เยอะ มันกำลังล้อมจับโอ้ยประตูบ้านแม่งก็ปิดไม่ได้เหี้ยเอ้ย
พี่ระเบิดพี่
เออดูดูดูเอานัวนัวนัวโอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
พี่ด้านหลังพี่ด้านหลังพี่
หลัง โอ้
โอ้ยยังปั๊มไม่เสร็จเลย มันเป็นเชี่ยอะไรกับมัน
แล้วประตูแม่งปิดไม่ได้นะยีมึงเปิดไปนะแล้วใครจะเข้า
กูน่าจะวางอันตีอ่ะเมื่อกี้กูน่าจะรีบกดอันตี
ใครจะเข้าใครจะออกนะโอ้ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านเลย นี่ว่าอยากจะเข้าก็เข้าอยากจะออกก็ออก
อุ้ย
ใครเปิดได้บ้างเนี่ยสายค้นหาเหรอ
เออตัวสแกนเปิดได้หมดเลยกูเพิ่งรู้จากเมื่อวาน อย่า
<laughs> กูยังกูยังไม่ทำอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหนือเข้าไป โอ้ ใช้ได้ เออ คำครับเขา
ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย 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 ล้อหล่อ อยากต่อยมึงชีวิตจริงอยู่นี่จริง
มันชุบเพื่อนอยู่นี่
เฮ้ยมันชุบอยู่
ดึงกัน
บูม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  บูมบูม
ดาว
เออเออเออ เห็นแม่เห็นแม่เจอวิงแมนพี่กู
หวยเอ้ย
ยิง
มาละ
ขึ้นมาละ
ก่อแดง คนเดียวนะ
ไปไป
ก่อแดงแตกเจ็บมาก
มาละมาละ
ตลก
ดาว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 เอาไหมเนี่ย
เฮ้ย มีอีกตี้มามีอีกตี้มาไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องเอาให้ตายที่นี้นะ
ไม่ตี้
วิ่งวิ่งวิ่งไปนะวิ่งไปนะ
ก่อแตกแล้ว มันหายตัวหนี
อุ้ยทำไมตัวนี้ต้องสโลว์
ตาย
ตามตามโดดมาแล้วพี่โดดมาแล้ว
โอ้เป็นโลแน่
เหี้ย โอ้โอ้ย
เอาเอา
กูไอโล่เหี้ยนี่แม่งเสียระบบสัตว์ <laughs> กูยิงติดโล่
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูยิงอัดโล่
มันกันเขาได้มันก็ต้องกันเราได้ดูวะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากันไม่ได้กูใส่ไปหมดแม็กเลย
อุ้ยเยอะ
ว้า
<laughs>
ว
ใช่อ่ะ
อย่างเยอะเลยดูดิ
มันจะลงไปสนามมวยกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ สนามมวยจะลุมกูที
อืม
มีคนอยู่อีกคนนึงเหรอ ทำไมเสียงกล้องดีจัง
อุ้ย นี่ไง
นี่ไง
อุ้ยแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์ ฮะกูปิด
เฮ้ยข้างหลังก็มีเราโดนล้อม
ข้างหลัง
ควยเอ้ยสนามมวยอย่าลุมกูที
โอ้ย
เดี๋ยววะ
กูมาช่วย
อุ้ยเออ
โอ้โหจะตาย
เจ็บหนักเจ็บหนักตัวนี้
อุ้ย
ใครมันต่อยลมวะ
ต่อยต่อยทำไม
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
จะตายแล้วกูเนี่ยกูเนี่ย
นั่นนั่นนั่น กูจะตายกูลบแล้วดีกว่า
โอ้ย
เออกดไป
เออสวยพี่
ใครมันต่อยลมวะไอ้สัตว์
ด่วนเลย กูกูกู
<laughs> กูรู้นะ เฮ้ยมาแล้ว
ไปไปไป
นี่นี่ขวาก็มี
เล่นอยู่ขวา
ตัวเปล่า โอเค
ลม
มีอีก
บน
บินมา
ไม่ไม่
อุ้ยดาวกระจายอัดกูโอ้อย่าเข้ามาใกล้เว้ย
โอ้ยหุ่นยนต์จะตายแล้ว
มีตัวขวาอีกตัวหนึ่ง
หุ่นยนต์เลือดหนึ่ง โอ้ยเฮีย โอ
โอ้ย้
ย
โอ้
damage กูตั้งหนึ่งพันเป็นไงล่ะมึง
เออเนี่ยเราจู่โจมแล้วไงเราไม่ติ่มไม่ทอไป
เออ ตาตาท้ายละตาท้าย
no comment
เออ
งั้นวันนี้แม่งก็ไม่ได้หรอกที่หนึ่งเลย
เอออีเล่นอย่างนี้จะเอาที่หนึ่งมึงบ้าหรือเปล่า ถ้าเราลงตรงรูนี้ไปเลยไงทะลุโลกไปเลยจะเป็นตาสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ
ไปเกิดใหม่
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ยี่มันก่อแตกโอ้แตกที่เลย
โอ้ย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 มีกี่ตัววะเนี่ย
เอา
โอ้ยกูว่ากูว่ากูว่าเฮ้ยเดทโทเทมหมดแล้วนะ
เอากูไม่ได้กลับเอาแล้วเน็ตกู โอ้โหการยิงปืนแบบใหม่
เข้าไปรับเข้าไปรับ
เอ้าค้าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยค้างหมด
เอา
จะบอกก็หลุดทั้งเซิร์ฟ
เอา
โอ้
อื
อ่ะเรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้
อ
โอ้ยออก
ยตาสุดท้ายสุด perfect
จบ